ในช่วงนี้นะครับประมาณสองอาทิตย์ หลายท่านที่ประสบปัญหานะฮะลูกปลาร่วงตายนะฮะส่วนใหญ่จะเกิดจากสองสาเหตุนะฮะ สาเหตุแรก คือ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง วันนี้นะครับจะพามาแนะนำนะครับวิธีการดูแลลูกปลานะครับ หลังฟักนะครับประมาณสองวัน สองถึงสามวันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็นปลา แฟนซีนะครับแฟนซี เป็นแฟนซีนะฮะอันนี้เป็นวอร์ดนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ลูกปลาตัวเล็กๆดำๆนะฮะที่อยู่ในวอร์ดนี้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับ ตอนนี้ปลามีอายุหลังฟักได้สองวันนะครับสองวัน ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราต้องดูแลลูกปลาแล้วนะครับ เพราะว่า ลูกปลาหลังฟัก สองวันนี้นะครับ เขาจะมีถุงอาหาร อยู่ที่ท้องนะครับยังไม่ต้องขุน แต่นะครับนับจากนี้ไป เราต้องดูแลเขานะครับต้องดูแลให้อาหารเขานะฮะอันนี้บางส่วนที่ออกจากวอร์ดมาว่ายน้ำนะครับ อาหารมื้อแรกที่เราควรให้ลูกปลานะครับนั่นก็คือ ช่วงหลังจากลูกปลาฟักเป็นตัวแล้วสองวันนะครับ เห็นไหมที่เพื่อนๆเห็นตัวเล็กๆว่ายอยู่ทั่วๆไปนะครับ อันนี้เป็นลูกปลานะครับวิธีการดูแลลูกปลานะครับหลังฟัก ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราควรให้อาหารมื้อแรก นะครับนับจากลูกปลาฟักได้สองวันนะครับ อาหารมื้อแรกที่เราควรให้ ประกอบไปด้วยหนึ่งพารามีเซียมนะฮะสองลายแดงนะครับ สามลายนางฟ้านะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีตามที่กล่าวมาจะให้เป็นไข่แดงต้มสุกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไข่แดงต้มสุกควรให้ในปริมาณทีละน้อยๆนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสียนะฮะ ในกระบวนการนะครับ ดูแลอันดับแรกเลยคืออาหารนะครับจำเป็นมากในวันนี้ผมเอาลายแดงนะครับมาให้นะครับ ลูกปลาเล็กๆไม่สามารถรับประทานได้นะครับคือไม่สามารถกินไรแดงได้แต่เขาจะกินลูกของไรแดงอีกหนึ่งทีนะครับคือลูกไรแดงนะครับ เมื่อไรแดงเกิดลูกออกมาเนี่ยนะครับ ลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็จะมานะครับนี่นะฮะไรแดงที่ผมให้ไว้ นะฮะจะมีฝูงลูกปลาตัวเล็กๆนะฮะเข้ามานะครับ ในช่วงนี้นะครับต้อง ควรให้พ่อปลาเลี้ยงลูกนะฮะ ควรให้พ่อปลาเลี้ยงลูกนะครับ แล้วอีกหนึ่งสิ่งก็คือห้ามรบกวนนะฮะ ไม่ควรเปิดดูบ่อยๆนะฮะ ในช่วงนี้ควรปิดฝาไว้ก่อนนะครับ เปิดดูเฉพาะตอนให้อาหารก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดดูบ่อยๆนะฮะ จะทำให้ พ่อปลาเกิดการตกใจ แล้วจะทำให้กินลูกได้นะครับในส่วนนี้ อันนี้เป็นวอร์ดนะฮะวอร์ดที่เริ่ม เริ่มจะแตกแล้วนะครับเพราะว่า กลุ่มส่วนใหญ่ลูกปลาเริ่มออกว่ายกันหมดแล้วนะฮะจะมีส่วนน้อยนะฮะ เห็นไหมฮะให้ดูซูมใกล้ๆนะครับ นี่นะฮะอันนี้คือลูกปลาตัวเล็กๆที่ยังอยู่นะฮะ ดำๆนั่นแหละครับสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ นั่นคือลูกปลานะครับ ดำๆทั้งหมดนั่นแหละฮะ นั่นแหละครับดำๆทั้งหมดลูกปลานะฮะ จะเห็นแต่หัวนะฮะนี่นะฮะเป็นการว่ายกันแบบ กำลังช่วยตัวเองอยู่นะครับ ส่วนเล็กๆนั่นคืออาหารที่ผมให้ไว้นะครับเป็นลายแดงนะฮะ วิธีการดูแลนะครับที่เพื่อนๆต้องทำนะฮะคือหลังจากฟักแล้วได้สองวันนะครับ ควรให้อาหารนะฮะ คือถ้าใครมีไรแดงในการอนุบาลนะฮะจะดีมากนะครับไรแดงนี่สามารถให้ได้ตลอดนะครับให้ได้ทั้งพ่อปลาแล้วก็ให้ได้ทั้งลูกปลานะครับ แต่ถ้าไม่มีไรแดงนะฮะอย่างที่ผมบอกนับจากวันที่ลูกปลาฟักมาได้สองวันนะครับเราก็ให้อาหารมื้อแรกไปนะฮะ ในช่วงนี้นะครับประมาณสองอาทิตย์ หลายท่านที่ประสบปัญหานะฮะลูกปลาร่วงตายนะฮะส่วนใหญ่จะเกิดจากสองสาเหตุนะฮะ สาเหตุแรก คืออาหารไม่เพียงพอนะฮะ อาหารไม่เพียงพอคืออาหารที่เราให้ไปเนี่ย อาจจะน้อยไปนะฮะหรือปลาไม่สามารถกินอาหารที่เราให้ไปได้นะครับนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองคือน้ำเน่าเสียนะฮะ น้ำเน่าเสียก็เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าเกิดจาก อาหารที่เราให้ไปเช่นกันนะครับถ้าเราให้อาหารมากไปน้ำจะเน่าได้นะฮะ ในส่วนนี้เราต้องดูแลทั้งสองอย่างนี้นะครับวิธีการแก้ปัญหานะฮะโดยอาหารไม่พอเราก็ควรจัดหาอาหารนะฮะที่เหมาะสม นะครับส่วนวิธีการแก้ปัญหาน้ำเน่าเสียนะฮะเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำนะฮะเติมน้ำไปในบ่อเพาะของเราได้นะฮะ โดยปกติแล้วประมาณ ห้าถึงหก วันเราก็เติมไปหนึ่งแก้วได้นะฮะ ก็ใช้วิธีนี้กันได้นะฮะเติมหนึ่งแก้วหรือหนึ่งขันก็ได้นะฮะอาทิตย์ละหนึ่งขันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับการเติมน้ำ แต่ไม่ควรเติมทีละเยอะๆนะครับเพราะอาจจะทำให้ปลาน็อกน้ำได้นะฮะ ในช่วงนี้สำคัญนะครับว่าลูกปลาเราจะรอดเยอะหรือรอดน้อยนะฮะการอนุบาลในช่วงนี้จำเป็นมากๆนะครับ พ่อปลานะฮะเอาออกได้ตอนไหนหลังจากที่ให้พ่อปลาเลี้ยงลูกนะครับประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ วันนะฮะหรือราวๆสองอาทิตย์เราก็ควรเอาพ่อปลานะครับออกได้นะฮะ ในช่วงนั้นนะครับ แล้วเราสามารถย้ายนะฮะเราสามารถย้าย ย้ายลูกปลานะครับไปในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นได้นะฮะ หลังจากที่ ปลานะฮะมีอายุสิบห้าวันขึ้นไปนะฮะเราสามารถย้ายได้อย่างของผมผมก็ย้ายฮะย้ายไปใส่ในกระมังนะฮะกระมังที่ใหญ่กว่านี้นะครับหลังจากนี้อีกสองอาทิตย์นะครับ นะฮะเพื่อนๆที่ สนใจการเพาะเลี้ยงนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับวิธีปฏิบัติแนวทางนี้นะครับจะช่วยให้ เปอร์เซ็นต์ในการรอดของลูกปลาเราเยอะขึ้นนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ